อาจารย์ครับพอดีผมทำมีดตัดทุเรียนขาย โดยที่ผมจ้างช่างฝีมือย่านอุทัยธานีทำให้พวกโรงมีดนะทำให้โดยผมคือพ่อค้าคนกลางครับ คือไปสั่งผลิตได้เอามาวางขายเป็นคนกลางไม่ใช่เป็นคนตีมีด แต่ตัวผมเองยังมีความสงสัยในหลาย ๆ ชนิดของเหล็กและตอนนี้ผมใช้เหล็กรหัส ATS 4034 420J2 N695 440C อยากทราบว่าอาจารย์เหล็กชนิดไหนจริง ๆ แล้วมันมาจากงานประเภทไหน และแตกต่างกันอย่างไรเทียบชื่อชั้นเกรดเหล็กจัดลำดับอย่างไรดีครับ ขอคำแนะนำด้วยถ้าเป็นไปได้อยากปรึกษาอันนี้คำที่เขาถามมาใน Facebook นะครับคุณสุทธิเดช โอเค เขาเป็นช่างทำมีดนิดเดียวถ้าคุณเป็นนักขายด้วยนะครับ สิ่งที่มันจะทำให้คุณมีแต้มต่อมากกว่าคนอื่นก็คือความรู้ในสินค้าของคุณนั่นแหละ ความรู้ในสินค้าของคุณเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบรู้แบบมากๆเยอะๆขนาดนั้นคือรู้คร่าวๆอธิบายให้ลูกค้าฟังได้นะครับ ก็จะเป็นผลดีกับตัวคุณนะผมว่านะ เขาเป็นช่างมีดเขาเป็นคนสั่งผลิตมีดพอไปที่โรงช่างก็จะถาม เอาเบอร์อะไรเล่า แล้วเราก็จะงงแล้วท่านมีเบอร์อะไรบ้างล่ะก็อันอยู่ในเนี้ยอันเดะ9192มึงมีอะไรมึงจะเอาอะไรมึงมีอะไรมึงจะเอาอะไร คุยไปคุยมาเนี่ยมันจะรำมันอยู่ในเมืองไทยก็จะรำละเหระเหอย่างเงี้ยถามแบบถามมาถามไปอะไรเงี้ย ถ้ายิ่งสนิทมากๆจะยิ่งระเหระเหเลยนะเช่นเมียถามว่าอะไรนะ กินข้าวยังพี่ อ๋ออิ่มแล้ว เขาถามว่ากินข้าวหรือยังทำไมมึงตอบอิ่มแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เหมือนตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยเดินไปถามแฟน กินที่ไหนดีวันนี้ กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าถามว่ากินที่ไหน บอกไปกินก๋วยเตี๋ยว เนี่ยคนไทยเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหม ถามแบบถามอย่างตอบอย่างอะอะไรอย่างเงี้ยเดินมากินข้าวยังสวัสดีครับ งงไหม ไม่เป็นไรเราเข้าใจกันนะเข้าใจอะเหมือนแบบสบตาก็รู้ใจอะมันไม่รู้จะตอบยังไงมันเข้าใจด้วยนะแล้วเราก็ใช้ชีวิตแบบเนี้ยคุณสังเกตได้เวลาคุณคุยกับใครอะแต่ถ้าคุณคุยกับคนที่ไม่สนิทนะเขาถามมาจะตอบไป อันนี้อะไรครับ อันนี้มันคือมีดที่พับได้อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยอันนี้อะไรครับถามว่าอะไรตอบมีดที่พับได้ถูกต้องนะอันนี้อะไรครับอ๋ออันนี้กันโซ่7 6805 ถ้าจะตอบว่ากันโซ่ต้องถามว่าอันนี้มีดแบรนด์อะไรครับอ๋อมีดแบรนด์กันโซ่รุ่น6805อะไรอย่างเงี้ย อ่ะมาต่อพอถามช่างช่างก็จะบอกเบอร์เหล็กอ่ะแล้วแต่ช่างอยากทำเบอร์อะไรก็ทำมากระแจงมา แล้วมันต่างกันยังไงอ่ะได้เหล็กพวกนี้มันมาจากไหนวะนะครับไอ้คำว่าเหล็กมาจากไหนเนี่ย น่าจะมาจากเรื่องที่เราเอาแหนบเก่านั่นแหละมาตีเป็นมีดที่คุณจะเห็นด้วยนะคือแหนบรถยนต์แหนบ10 ล้อเก่าๆอ่ะ มันคือวัตถุที่เอาไว้ทำแหนบรถยนต์แล้วเอาแหนบรถยนต์นั้นน่ะมาหลอมมาตีใหม่เป็นเหล็กก็เลยอ๋อเหล็กสปริงเอามาจากแหนบอ๋อเอาตลับลูกปืนที่มันเสียแล้วมาหลอมใหม่ทำเป็นเหล็กตลับลูกปืนก็จะมีทำห้อยเมืองไทยอ่ะเมืองไทยสมัยก่อนก็คือเอาขยะอุตสาหกรรมมาทำให้เป็นมีด ที่มาของมันคืออย่างนี้บางคนก็รูดกันมาอย่างนั้นอ๋ออันนี้เหล็กฝาบาทเหล็กที่เขาเอาทำใช้ทำฝาบาทนะเอามาทำอันนี้ อ๋ออันนี้แม็กล้อนี่แม็กก็เอาไอ้วัตถุตัวนั้นที่เขาทำล้อนี่แม็กมาทำอันนี้ เขาก็เลยน่าจะจำมาแบบนั้นทีนี้ไอ้เหล็กที่มันมีจะเป็นแบบนั้นก่อนที่มันจะเป็นเหล็กแหนบอ่ะมันเป็นเหล็กรูปพรรณ นึกภาพออกไหมคุณจะตัดแค่ช่วงหลังนะคุณตัดช่วงหน้าด้วยก่อนที่มันจะมาเป็นแหนบใหม่รถยนต์อ่ะมันเกิดมาจากเหล็กรูปพรรณเอามา process กลายเป็นแหนบเอาแหนบไปประกอบในรถยนต์ ถ้าเราสั่งผลิตเราจะรู้ไหมว่าเหล็กมาจากไหน ไม่มีสิทธิ์รู้ อยากรู้ได้ไหม ต่อไปเรื่อยๆเมืองไทยมาจากขยะอุตสาหกรรมแต่ก่อนหน้านั้นน่ะมันเป็นเหล็กรูปพรรณเบอร์อะไรว่าไปตามสเปค TOR แล้วกันที่เขาเปิดมานะกดดูสเปคเทียบสเปคผลิต นับส่งไปประกอบขายดันไปสุดทางคุณมาฝั่งนี้มั้งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหล็กแต่ละตัวมีดแต่ละอย่างมันมีที่มาของมัน นี่คือ MC2 นะครับ 420J2 รุ่นดิลิก้าผลิตปี 2015 420J2 เพราะว่าเราเลือกสเปคแล้วก็ จบมันที่ราคาแล้วก็ผลิตออกมาเพื่อจำหน่ายนะฮะเลือกสเปคสั่งผลิตแล้วก็อบชุบ แล้วก็ถึงจะได้สินค้าคุณภาพเวลาอบชุบก็ไปใช้โรงที่โรงงานเขาอบชุบให้นะครับก็จะมีค่าพารามิเตอร์ในการปฏิบัติงานกับโลหะแต่ละอย่างแตกต่างกัน 420J2 ก็ต้องใช้พารามิเตอร์ 420J2 ในการอบมันเพื่อให้ได้คุณภาพที่สูงที่สุดของ 420J2 คุณเลือกเหล็กเบอร์อะไรมา คุณก็ต้องไปบอกเขาเวลาอบชุบจะเป็นเบอร์นั้นไม่งั้นมันจะมั่วนะครับมันจะมีรายละเอียดของมันนะซึ่งผู้ผลิตเขาจะส่งมาให้แล้วก็โรงงานที่เขารับอบชุบก็มีหน้าที่ในการปฏิบัติตาม procedure โอเคไหมอันนี้ในคุยกันในกรณีที่สั่งอะไรได้นั้นนะ แล้วเหล็กแต่ละเบอร์มันมีความต่างกันยังไงนะครับก็ต่างกันโดยที่ต่างกันเรื่องของ เคมีของมันเลยนะครับสุดท้าย เรื่องเคมีอย่างหนึ่งแล้วก็เอามาทำการทดลองได้ผลลัพธ์ยังไงว่าไปนะครับเหมือนคุณเตะฟุตบอลโลกอ่ะ คุณเตะฟุตบอลโลกคุณเตะเข้ามาแล้วในรอบเอาแบบฟุตบอลโลกสมัยก่อนนะเว้ยสมัยนี้ไม่เอานะสมัยก่อนที่แบบที่อาร์เจนตินาลงแล้วแม่งโคตรมันอ่ะแล้วยุคนั้นเลยนะที่โคตรมันที่ผมจำได้เลยคุณจำแคเมรูนได้ไหม ไอ้เหี้ยเขารอบลึกด้วยอ่ะโอ้ช่วงนั้นเชียร์แคเมรูนอ่ะตอน5 ขวบมั้ง โคตรมันเลยแอฟริกาใต้ทีมเดียวตอนนั้นหลังจากแคเมรูนมีไนจีเรียมั้งยุคนั้นเราโคตรมันเลยคือแม่งเตะต้องแชมป์อ่ะเพราะคนมาดูมันจะมีงานไงไอ้คนเตะแม่งเตะแบบเตะล่างฉีกเลยนะเตะเป็นซือภาษาเลยอะ เพราะถ้าเกิดคุณเล่นดีเขาจะซื้อคุณ ไปเข้าลีก หมอผีแคเมรูนใช่เลย โคตรมันยุคนั้นโคตรมันเพราะยุคนั้นน่ะเขาเตะกันเอาประเทศจริงๆอ่ะแต่ยุคนี้เหรอ ไม่ไปได้ป่ะเจ็บขาพรุ่งนี้ต้องแข่งถ้วยยูฟ่าไม่ว่างได้ไหมไปแทนได้ไหมไอ้นี่ก็แคเมรูนเหมือนกันดิไป ลงก็ลงแป๊บเดียวอ่ะไอ้ผู้จัดการทีมก็ต้องดูหน่อยเฮ้ยโดโดโดอย่าเสี่ยงอย่าปะทะโดโดพรุ่งนี้มีเตะโดกับโปรตุเกสโด มันก็ไม่มันใช่ไหมก็เลิกดูไงนี่ไงมันเปลี่ยนไปยุคธุรกิจมันมาครอบก็เปลี่ยนไปหมดแต่โอเคผมเล่าให้ฟังให้มันสนุกสนุกนะถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือทีมเขาเซตมาแบบนี้พอเขาแข่งคัดเลือกไปแล้วอ่ะจนถึงระดับ3ทีมสุดท้ายอ่ะ3ทีมสุดท้ายเนี่ย แม่งเก่งพอกันแหละอยู่ที่จังหวะดวงแล้วแหละว่าอาเทนาจะอยู่ข้างไหนอ่ะดวงจริงๆคุณเชื่อไหม3ทีมเนี้ยถ้าเตะสมมติว่าโปรตุเกสสเปนอิตาลีเนี่ยโปรตุเกสชนะเตะใหม่ไหมกูว่าผลไม่ใช่ผลเดิมอ่ะ <laughs> มันแล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ย3ทีมเนี้ยหรือ5ทีมที่เขาเตะมาแล้วเนี่ยมีการคุมทีมข้างในที่ไม่เหมือนกันมีเคมีข้างในที่ไม่เหมือนกันเอามาแข่งบนแชมป์โลกนะครับเราก็จะพบว่า3-4ทีมเนี้ยมันพอๆกันเลยอ่ะโอเคไหมแต่มันจะแยกชั้นกับ1 2 3 4แล้วก็ไอ้6ทีมข้างล่างจะถูกแยกชั้นลงมาแยกชั้นลงมาซึ่งก็มีสูตรเคมีที่ไม่เท่ากันมีการจัดเรียงทีมที่ไม่เท่ากันถูกปะมันก็จะแยกเป็นกรุ๊ปอ่ะกรุ๊ปพรีเมียมกรุ๊ปข้างล่างนะแล้วก็กรุ๊ปล่างสุดเลยอันนี้เตะแม่งตั้งแต่รอบ16ตก <laughs> มันจะมีการบริหารจัดการและได้ผลลัพธ์แบบนั้นซึ่งก็จะประกอบไปด้วยหลายๆประเทศเช่นกันเหมือนมีดอ่ะ ATH 34ปัจจุบันก็พัฒนาไปเป็น VG10 เหล็กค่ายประเทศญี่ปุ่นก็แบบนึงก็มีคุณสมบัติที่คมแข็งดีกว่านี้แพงกว่านี้ขึ้นไป 420J2 ก็ไอ้นี่สแตนเลสราคาไม่แพงก็ใช้เกรดที่ใช้ทำมีดครัวมีดอะไรทั่วๆไปถูกไหมฮะ พวก N695 นี่เน้นการทนการกัดกร่อนก็ไปกลุ่ม 440C นี่ก็แม่งเทพแถวล่างแล้ว D404 ก็เตะกับ D2 มันอยู่ในกลุ่มข้างล่างอ่ะนะครับซึ่งเป็นโลหะที่หาได้ในเมืองไทยและราคาไม่แพงนำมาผลิตเป็นมีดได้มันจะทำให้มีดคุณราคาไม่โดดแต่ value อาจจะไม่ค่อยว้าวแต่เขาก็เอาละนี่คือความต่างของมันผมอธิบายผ่านฟุตบอลก็แล้วกันนะเนี่ยมันต่างกันอย่างนั้นแหละ เห็นป่ะแล้วมันทำไมมันต้องมีหลายมันมีหลายสูตรวะก็อย่างที่บอกทำไมมันมีหลายประเทศจังวะเฮ้ยทำไมมันมีหลายโรงงานจังวะก็แต่ละโรงงานก็ต้องมีสูตรเฉพาะของตัวเองไง เห็นป่ะเฮ้ยทำไมน้ำจิ้มสุกี้มันมีตั้ง5ยี่ห้อเลยวะ ทำมีดปอกทุเรียนพรีเมียมเลยครับ <laughs> ถ้าผมจะคุยกับเขาผมจะแนะนำให้เขาทำแบบนั้นนะซึ่งถ้าเป็นผมผมจะทำผมมีเหล็กตลาดล่างหมดแล้วไง ZTP 189มา S35 VN เป็นผมเป็นแกผมจะทำอ่ะแต่ผมต้องมีทุนด้วยนะเอามาว่าลุงมี10 ล้านเนี่ย10 ล้านนี่นะลืมบอกตำรวจไปอ๋อมีหนี้อ่ะเป็นหนี้สิน โอเคไหมสูตรเหล็กก็จะประมาณนี้ถ้าสูงกว่าก็จะเป็นอีกคุณดูรายการผมไปเรื่อยๆแล้วคุณจะเข้าใจก็แยกอย่างแยกผมบอกทำไมต้องมีก็มันมีหลายๆโรงเหล็กสิก็ยกคำถามกลับมาเลยว่าคุณใช้รถยี่ห้ออะไรอ๋อผมใช้มาสด้าครับแล้วโตโยต้าล่ะแล้วฮอนด้าล่ะแล้วนิสสันล่ะ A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  ใช่ไหม มันก็รถคลาสเดียวกันดีกว่าใช่ป่ะแล้วมันทำมาทำไมก็มันก็แข่งกันนะมันก็ทำมาหากินของมันนะใช่ป่ะก็เป็นตามนั้นคำถามมาถามเมื่อกี้ก็คือ แล้วเราสั่งเหล็กไปเราจะได้เหล็กที่เราต้องการหรือไม่ อันนี้อยู่ที่จริยธรรมของผู้ขายเลยของผู้ผลิตเลยฮะ หรือแม้กระทั่งคุณขอเข้าไปรีวิวดูในช็อปก็ได้ไหม ถ้าเขามีกระบวนการแยกที่ดีเหมือนคุณมี ISO อ่ะเดินเข้าไปปั๊บเดินช่างมีเหล็ก N695 อ๋อ N695 แบบนี้ครับเขียนไว้ตรงนี้ผมแยกไว้เข้าตรงนี้อ๋อ O2 นี่ O2 อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้420J2 ไอ้แจ็คสมมติลูกคือแจ็คไอ้แจ็คไปดึงเหล็กให้พ่อหน่อย ซุปนายล่ะซุปนายอ๋อซุปนายอยู่นี่หยิบมาเขาก็จะเขียนสเปรย์ไว้ฮะ ไออย่างนี้ถือว่าผ่านนะหลอกตากรรมการได้ แต่จะไปดูเนื้อ grain เนื้อโลหะนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่โอเคละเมืองไทยเขาจบกันแค่นี้ ก็จบกันแค่นี้ก็เอากันแค่นี้ คุณจะเขียนมั่วๆก็ได้ว่าโอ้ยกูเขียนมั่วเปล่าเป็นไปได้นะ เป็นไปได้นะ ก็จะมั่วให้เนียนก็แยกเหล็กแยกสแตนเลสซะหน่อย สอนจระเข้ว่ายน้ำ <laughs> ไม่หรอกมันจะเสียชื่อตอนนั้นเองมันจะเสียชื่อซึ่งการพูดตรงๆอ่ะถ้าคุณทำงานสเกลแบบนี้การพูดตรงมันง่ายกว่าเพราะถ้าเป็นผมผมให้ดูจากบิลเลยนะ เนี่ยเบิกลงนี้มาบริษัทเนี้ยเขาส่งมาเนี่ยบิลเนี่ยเหล็กก็ตีมาเลย695เนี่ยนี่ก็เบิกลงนี้เนี่ยไทยสตีล เอาบิลแนบไปเลยพวกนี้เก็บไว้นะฮะเป็นหลักฐานอิงมาได้ว่าคุณซื้อมาจากที่ไหนซื้อมาวันไหนก็ใช้หลัก ISO ในการทำงานเลยอะว่าง่ายๆถ้าคุณเจอช่างมีดลงมีดแบบนี้สาธุ <laughs> มีคนทำระดับนี้ก็คือแต่ราคามันไม่ได้อย่างนี้ดิราคาไม่ได้อย่างนี้ ช่างมีดระดับ top ในเมืองไทยก็ทำแบบนี้ก็จะมีระบบมาตรฐานแบบนี้นะครับซึ่งคุณสามารถทำได้ด้วยนะ นั่นแหละที่มีดแบรนด์ขายได้เพราะได้รับการยอมรับในการผลิต ใช่ไหมฮะหรือถ้าให้ดีถ้าเป็นช่างดีๆ รีวิว shop เลยเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจัด shop อะไรให้เรียบร้อย shop มันเล็กอ่ะ มันแบบมันไม่ค่อยมีพื้นที่ไงมาอยู่ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วพื้นที่มันน้อยถ้าอยู่ที่บ้านนะทำได้อะไรอย่างเงี้ยแต่โอเคไม่เป็นไร shortcut มาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมทำ shop ผมก็จะถ่าย shop รีวิว shop ให้ดูนะฮะอันนี้รีวิวแล้วมันทุเรศ <laughs> แต่เดี๋ยวถ้ามีเกิดมีอุตสาหกรรมอะไรที่ผมผลิตเองที่บ้านมาแบบใกล้ๆผมก็จะทำรีวิวก็แล้วกันแล้วก็จะทำให้ดูว่าปกติเขาทำกันยังไงนะฮะก็จะเป็นมาตรฐานแบบนั้นซึ่งมันจะทำให้คุณสามารถสืบค้นตรวจสอบแล้วก็ให้ข้อมูลกับลูกค้าของคุณได้เป็นอย่างดีเลยแล้วมันก็จะช่วยเครดิตเอ็นเครดิตให้คุณด้วยนะครับก็เป็นเรื่องดีนะฮะนี่ไม่ได้มาสอนจระเข้ว่ายน้ำนะเล่าให้ฟังว่ามาตรฐานที่เขาทำโดยปกติพื้นฐานเลเวล1มันคืออะไร ครับเราชมเลย นี่คือมาตรฐานพื้นฐานก็คือต้องเล่าให้ฟังว่าเอานี่อันนี้โซน scrap นะ scrap แยกหรือเปล่า scrap ไม่แยก scrap ทำอะไรแล้วไปไหนต่อสุดท้ายก็เอาคนค้นคนมาถ่ายเลยรายการกูเฮ้ยคนค้นคนมันไม่ใช่นี่หว่ามันต้องเป็นรายการอื่นคนค้นคนที่มันแนวแบบ คนละแนวกับกูละ <laughs> ปิดรายการ นั่นเองนะครับก็น่าจะตอบคำถามเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมถ่ายรายการเสร็จผมก็จะแท็กไปให้เขาดูว่าตอบคำถามไหมนะฮะแต่ถ้ายังไม่ตอบคำถามก็ลองตั้งคำถามมาตอบผมก็จะตอบให้ฟังต่อไปนะครับว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็สั้นๆง่ายๆ